สวัสดีด้วยค่ะพี่น้องพบพอพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะขออนุญาตพี่น้องค่ะพี่น้องค่ะขออนุญาตเฉพาะกิจสื่อสารไปถึงไอ้คนที่ชื่อตามที่ขึ้นหัวข้อนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะมันชื่อว่า phonexay หรืออะไรของมันเซเออะไรของมันนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ phonec เอางี้กันแล้วกัน phonec โคตรพ่อโคตรแม่มันอะไรก็ตามมาดามหน่อยขออนุญาต สื่อสารไปถึงบักที่ใช้ชื่อว่า phonexay นี่แหละ phonexay นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ SLP Channel ค่ะพี่น้องคะถึงมึงโดยเฉพาะขออนุญาตพี่น้องค่ะพี่น้องคะขออนุญาตเฉพาะกิจเพราะว่ามันเข้ามาล่อเตรนก็เลยต้องการที่จะแจกเตรนอ่าเรื่องของเรื่องมีการทำคลิปเมื่อเช้าแหละค่ะพี่น้องคะคลิปที่อ่าประมาณว่าทัวร์ไปลงสมพรแล้วก็จิมมี่รอดไหมอะไรยังไงก็คืออธิบายไปในกรณีเรื่องเงินที่อ่าเรี่ยรายหรืออะไรยังไง แล้วก็สมพรออกมาเหมือนกับว่าปราบปรามติเตือนนั่นแหละค่ะพี่น้องคะกรณีจิมมี่ออกมาทำแบบนั้น สมพรเขาก็บอกว่าอ่ามันไม่ถูกไม่ควรอะไรยังไงก็ให้ระมัดระวังในการที่จะอ่ามีการอาขอเงินเรี่ยรายอะไรประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องคะที่จะบอกว่าอ่าน้องเสียชีวิตครบหนึ่งปี แล้วก็จะมีการเรี่ยรายเงินหรือขอเงินไปช่วยการทำบุญประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องคะเนื้อไหนก็อธิบายคอนเทนต์แบบนั้นไปแต่แต่มันก็มีบัก phonec นี่แหละค่ะพี่น้องคะ phonexay นี่แหละค่ะพี่น้องคะมันมาคอมเมนต์สองสามตอนเหมือนกันยกตัวอย่างมาเล่าให้ฟังคร่าวๆนะ อันนี้ก็คือเชิญมึงนะบัก phonexay นะโอเค เอามึงมารับเวรรับกรรมจากกูก็แล้วกันนะ บัก phonexay S L P Channel นะคะอ่ามันเขียนมาอย่างนี้ค่ะพี่น้องค่ะ บางคนอาจจะไม่ได้ติดตามในคอมเมนต์พอดีมาดามหน่อยไปอ่านเจอพอดีตะกี้ก็เลยท้ามันแล้วก็มีการตอบใต้คลิปนั้นแหละค่ะตอบทำตอบธรรมดาโลกไม่จำก็หยิบยกมาตอบขึ้นหน้าเวทีในช่องของตัวเองนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะมันบอกว่าปั่นกระแสทุกเรื่องเกาะกระแสทุก อ่าเกาะกระแสทุกเม็ด เมื่อเกาะที่อื่นไม่ได้เรตติ้ง ก็หันมาคอยเกาะที่นี่ฮ่าฮ่าหน้าไม่อายอ่ะมันมันเขียนก็ไม่ถูกกดพ่อกดแม่มันหรอกพี่น้อง มันส่วนตีนมันโชว์โง่เออมันโชว์ปัญญาอ่อน มันเขียนก็ไม่ถูกหรอกกับพี่น้องกาแล้วก็อันที่สองอ่ะต่อมาค่ะ ไม่ต้องห่วงจีมิเขาเป็นห่วงตัวยายเองจะดีกว่าไหม ที่จะพา เอฟ ซี เงิบเพิ่นว่าเงิบเพิ่นเขียนบ่ถูกเลยใส่ละอี ใส่หาพ่อหาแมงบ่เงิบมันบักคุ้ยบักสัตว์บักปัญญาอ่อน เงียบหลายกว่าเขา โตคิดได้คนบ้านนอกไม่ใช่จะไปใส่ไข่เป็นปั้นน้ำเป็นตอนเพิ่นว่าไหมคะคนบ้านนอกอะไรคนบ้านนอกมันอะไรมันที่หมายหมายถึง คนบ้านนอกไม่ใช่จะไปใส่ไข่ตีไข่ปั้นน้ำเป็นตอนเพิ่นว่าเพียคือพวกสัมมะเวสีสัมมะเวสีคนพ่อคนแม่มันก็เขียนบ่ถูก บักสัตว์บักขั้วอีสัตว์บักขั้วกูก็ไปรู้คนแต่ไปดูในในมันแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะแต่ไปดูในโปรไฟล์ในใน account มันแล้วก็คือมันเปิดมาประมาณหนึ่งปี ก็มีรูปผู้ชายหน้าเอเงเออยู่นั่นแหละเออโชว์คนพ่อคนแม่อยู่นั่นน่ะมักหน้าเอเงบักบัก หน้าหน้าตาก็กวนส้นตรีนยังคักอยู่กับพี่น้องค่ะเป็นทั้งมาดามแต่ยังให้เขาจูงดังไปได้เป็นว่ากูรู้ว่ามึงอาจจะเขียนแกล้งตกแกล้งเป็นหรือเปล่าแต่ก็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 เป็นว่ากูกูอ่านแล้วก็ถือว่ามึงโคตรปัญญาอ่อนโคตรพ่อโคตรแม่มึงพาปัญญาอ่อนแล้วกันเป็นการโชว์โง่กันแล้วกันนะคะ ตาสว่างให้เขาจูงดังไปได้ควรเพิ่นว่าควรเพิ่นกัใส่คอคุ้ยวอแหวนนอหนูพี่น้องคะควรนี่มันก็คือเป็นรอเรือนั่นแหละแต่มันเขียนว่าควรใส่นอหนูคนพ่อคนแม่มึงไปเรียนหนังสือไปตายไปไปตกนรกไปตกหาตกเหวตายแล้วมึงค่อยมาเรียนหนังสือเขียนใหม่นะบักควยอันนี้กูไม่ได้คิดว่ามึงจะหลีกเลี่ยงในการที่มึงจะเขียนหรอกนะเพราะว่ามึงโง่โดยสันดานโดยสายเลือดโดยคนพ่อคนแม่มึงพาโง่กันแล้วกันนะบัก phonexay SLP Channel นะมึงเขียนอันนี้มากูก็ด่าอันนี้ก็แล้วกันนะ แล้วก็บอกว่าควรตาสว่างได้มั้งเอะอะหวังปั้นเรื่องปั่นจนสายเอ็นจะขาดตายก็ยังไม่ได้ผลผลคนพ่อคนแม่มึงผลผอพึ่งนอนหนูเพิ่นว่าพี่น้องค่ะโอ้ยบักสนตีเนอะโอ้ย สาธุให้มึงไปตกหงตกเหวขับรถไปชนคอสะพานตายหงตายห่าแบบไม่ไม่ดังไม่ต้องไปเสียอ่าให้โรงพยาบาลเขารักษามึงนะบักสัตว์นะอืมแล้วก็เขียนมาบอกว่าอ่าไม่ได้ผลอิสาอ่างอิสาบาทนี่อิสาค่ะพี่น้องค่ะออ่างสระอิดอเด็กสอเสือสระอาอิสาเขามากๆแต่ความจริงยังเป็น ความจริงไม่เหมือนฝ่ายสมองเชื่อมเพิ่นว่า <laughs> โอ้ยบักคุ้ยบักสัตว์นะอืมกูไม่ได้คิดว่ามึงแอบมึงแกล้งเขียนหรอกหรือมึงจะหลบเลี่ยงอะไรหรอกแต่มึงโง่มึงโคตรโง่โคตรพ่อโคตรแม่มึงพาโง่ด้วยไงบัก phonexay SLP Channel นะไม่มีเกมเดินเดินเพิ่นก็ไปใส่สระอีพี่น้องขาไม่มีเกมเดินเดินโคตรพ่อโคตรแม่มึงอย่างแนวนั้นนะ ยังเอากล่องไปติดหวังเอาความลับเขาอีกท้ายสุด และพังทั้งฝูงเพิ่นว่า <laughs> โอ้ยมึงมุดมาจากแตดพอแตดแม่มึงช่องใดล่ะเออมึงมุดมาจากช่องใดล่ะมึงจะบ่รู้เรื่องรู้เล่ามึงถึงมาเขียนเอาอะไรมันก็คงจะหมายถึงว่าทนายโนบิเอากล่องดำไปวงไปวางอะไรมันก็พูดรวมๆไปนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะประมาณว่าเอากล่องดำไปวางแล้วก็ต้องการที่จะไปเอาความลับเขาอีกอะไรยังไงโอ้ยมึงอยากวิจารณ์กูโอ้ยมึงไปตายเกิดใหม่นะบักภาคบัก phonexay SLP Channel นะกูเช็คมึงแล้วเปิดมาได้หนึ่งปีคนพ่อคนแม่มึงไม่มีใครติดตามมึงมึงก็เปิดมาเพื่อที่จะล่อตรีนี่แหละกูก็เห็นหน้าแพ้แว่ของมึงก็ไม่รู้หน้าจริงหน้าปลอมกูเข้าไปดูในโปรไฟล์มึงแล้วนะ account มึงแล้วนะบักส้นตีนไปตายหงตายหาแล้วมันก็มีคอมเมนต์ต่อมาอีกค่ะพี่น้องค่ะมีคอมเมนต์หลายอันอยู่ในคลิปที่ผ่านมานี่แหละค่ะที่บอกว่าทัวร์ลงสมพรนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะมันคอมเมนต์อยู่ใต้คลิปตรงนั้นแล้วที่สำคัญก็คือมันคอมเมนต์หนึ่งท่อนสองท่อนสามท่อนสี่ท่อนประมาณนั้นแหละก็คือประมาณว่าจะคอมเมนต์มาดงมาด่าว่ามึงไปเกาะเขานู่นนี่อะไรยังไงมึงไปว่าเขาอะไรยังไง เกาะกระแสเขาทุกเรื่องอะไรยังไงไปทำอย่างอื่นอะไรยังไงประมาณนั้นแหละกับพี่น้องค่ะมาดามหน่อยอ่านไม่จบ เพราะว่ามันไม่ต้องการที่จะเสียสายตาอ่านแล้วก็เลยขึ้นมาทำการตอบมันแต่ตอบตอบในใต้คลิปก็คือตอบไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะแต่มันก็ยังไม่สะใจ เพราะว่าพวกนี้มันศีลเสมอกันมันเป็นงานถนัดของมาดามหน่อยก็คือหยิบยกมาตอบบัก phonexay นี่แหละเป็นมันเขียน P H P H O N E อันนี้คิดว่าเป็น phone แล้วกันค่ะพี่น้องขาแล้วก็ใส่ X A Y เข้าไป phonexay คนพ่อคนแม่มึงอะไรนี่แหละนะก็แล้วก็ S L P S L P ก็คงจะเป็นประมาณคนพ่อคนแม่มันนั่นแหละนะเออแล้วก็ channel มันใส่เข้าไปนะครับพี่น้องค่ะกูก็ฝากไปถึงมึงเข้าไปตายหงแต่หาบักสัตว์บักควายบักนรก บักชิงหมามาเกิดบักส้นตีนนะ เดี๋ยวกูทำการไลฟ์สดกูจะจัดการมึงอีกรอบหนึ่งมึงกรุณาขึ้นเวทีกับกูด้วยนะบัก phonexay S L P Channel นะมันจะโคตรพ่อโคตรแม่มึงอะไรหรอกกูไปเช็คมึงแล้วมึงเปิดมาได้ประมาณ account นี้ได้หนึ่งปีขณะเดียวกันก็คือไม่มีหมาที่ไหนติดตามมึงมึงก็คงจะเป็นประมาณว่าเปิดขึ้นมาเพื่อหาล่อตรีนมึงก็เลยมาเจอกู กูก็ให้ตรีนมึงไปแดกตรีนกูแล้วก็ไปฟื้นโรงพยาบาล หรือมาไปหยอดน้ำข้าวต้มสักสองสามเดือนที่โรงพยาบาลก็ได้ โอเคไหมตามนั้นไหมแล้วมึงมาเจอกูหน่อยอีกไม่กี่ชั่วโมงกูจะทำการไลฟ์สดเอ่อด่ามึงโดยเฉพาะนะบัก phonexay S L P Channel นะบอกคนพ่อคนแม่มึงติงใครก็ตามกูไม่ได้คนพ่อคนแม่มึงมึงตายหงตายหาตาย ตกนรก ตายโหง รถชนคอสะพาน ตายโดยที่ไม่มีใครเห็นศพมึงกันแล้วกัน สาธุนะ บักสัตว์มึงมารับส่วนเวรส่วนกรรมจากกูก็แล้วกัน เพราะว่าอะไรคะ มันเป็นงานถนัดที่กูต้องการต่อพวกอย่างมึงอย่างมึงนี่แหละ เชิญมึงเข้ามาทุกคนทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกูตอนไลฟ์สดหน่อยก็แล้วกัน โอเค ขอบคุณค่ะพี่น้องคะขอโทษขออภัยขอเป็นเฉพาะกิจกันแล้วกัน ในเหตุการณ์ที่คลิปนี้ก็แล้วกันกับพี่น้องค่ะโอเค ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีค่ะ